คุยกับโค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลหน่อยนะครับว่า
ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างไปเจอวิกฤตด้วยตัวเองเลยต้องกักตัว
ครับ
นะครับว่า เป็นยังไง 14-15 วันที่ผ่านมาจะกลับมาซ้อมเมื่อไหร่คิดว่าเหมือนกับที่ทางเชียงรายไหมว่าวันเดือนพฤษภาไม่น่าจะกลับมาได้นะครับสวัสดีครับพี่วังครับ
ครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วังเป็นยังไงบ้างเอาย้อนกลับไปหน่อยในเรื่องของ ทีมประจวบไปอุ่นเครื่องกับทีมจีน
ครับผม
ครับผม
ครับผมเดี๋ยว เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ14 วันในการกักตัว
ใช่ครับเพราะว่าหลังจากได้รับ ข่าวจากนู้นก็ ทางทีมก็มีการกักตัวทั้งหมด 14 วัน
ครับ
ครับ ผลเลือดออกมาทุกคนแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมผล เป็นลบหมดครับตรวจแล้วก็ไม่มี
อื มนะครับ
ครับ
ตรวจแล้วก็ปกติทุกคนครับผม
ครับ
ครับผม
โปรแกรมของประจวบตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกลับมาซ้อมหรือยังหรือว่า
ตอนนี้คือ คุยกับ ทางประธานสโมสร
ครับ
ต่างๆเนี่ยคือซ้อมแต่ว่าต้องซ้อมอยู่กับบ้านนะครับ ไปสร้างโปรแกรมในเรื่องของ
อืม
รายกลุ่มครับให้ดูใน โปรแกรมนะครับแล้วก็ให้ทุกคน
ครับ
ลงในรายกลุ่มอะไรนะครับซ้อมอยู่กับบ้าน
อ๋อเป็นเรื่องของการเกี่ยวกับร่างกายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเกี่ยวกับในเรื่องของการ keep fitness มากกว่าครับเพราะว่าเรามาซ้อมรวมค่อนข้างจะ
อืม
มันมีโอกาสเสี่ยงเยอะถ้าเรามาซ้อมรวมกัน พร้อมกันอะไรเงี้ยก็เลย
อืม ครับผม
ทำกลายว่าแยกซ้อมอยู่กับบ้านหรือใครอยู่แคมป์ก็ อยู่ห่างกันแต่ว่ามีการ train ในโปรแกรมที่เหมือนกัน
ครับ
ครับ ส่วนตัวพี่วังมองว่าการกลับมาเตะในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยประจวบนี่พร้อมขนาดไหนครับ
ก็ถามว่า ผมมองว่า มันก็เกิดปัญหาทุกทีมแต่ว่า
ครับ
ครับ
โดยเหตุผลหลักตอนนี้เรา คงเน้นที่เรื่องของ ให้ความสำคัญกับสังคมมากกว่าในตอนนี้
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือส่วนมากก็ในเรื่องของเราเองก็จะรับฟังจาก กระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วที่แนะนำว่าพยายามให้อยู่กับบ้าน
ครับ
ครับ
อะไรประมาณนี้เพราะว่าคราวนี้ถ้าซ้อมเราเองก็ต้อง จะอยู่กับบ้านอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดโปรแกรมมันเตะวันที่2เราเองก็แย่แต่ว่าเราเองก็ทำไงก็ได้ที่ให้ความร่วมมือกับทางการด้วย
ครับ
ที่มีอนุมัติแล้วก็ทางประธานสโมสรเองเนี่ย ก็เห็นความสำคัญตรงนี้มากท่านเองก็บอกว่าโอเคตอนนี้เราอาจจะซ้อมรวมกันไม่ได้เพราะเราเองต้องให้ความร่วมมือสังคมแต่ว่าโอเค
ครับ ครับ
ก็คุยกับนายกว่าคราวนี้ผมกับโค้ชฟิตเนสเนี่ยเดี๋ยวจะสร้างโปรแกรมขึ้นมาเพื่อให้นักเตะแต่ละคนเนี่ย train ก็ train อยู่
ครับ
ในบริเวณวัดบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อย่างนักเตะเนี่ยโปรแกรมของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันไปถูกไหมครับ
อ๋อไม่ครับค่อนข้างจะเหมือนกันเฉพาะวันนี้ มันเป็นของเรื่อง แค่ร่างกายอย่างเดียว
อ๋อครับ
ครับ
ครับเรื่องร่างกายเดียวแล้วก็ ส่วนตัวผมเองก็จะมีในเรื่องของ หัวข้อต่างๆที่อยากให้เขาอ่านและศึกษาว่าในเรื่องของวิธีการเล่นเกมรุกเกมรับอะไรเนี่ย ก็จะส่งไปใน ไลน์กลุ่มให้ ทุกคนได้ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ตรงนั้นครับ
ครับ เมื่อกี้ผมคุยกับทางเชียงรายคุณมิติบอกว่าต้นเดือนพฤษภาไม่น่าจะกลับมาได้มุมของโค้ชวังคิดว่ากลับมาทันไหมครับ
ผมว่าถ้ามองในเรื่องของ ในเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้ผมว่าค่อนข้างจะยาก
ครับ
ครับ
ครับ ถึงมันอาจจะ ผู้ป่วยอาจจะลดลงจริง หรืออะไรก็จริงแต่ถามว่าด้วยความปลอดภัยหรือว่าการที่เรา เห็นความสำคัญตรงนั้นมากกว่า การที่ว่าร่วมมือสังคมมากกว่าผมมองว่าในเมื่อทุกหน่วยงานเองที่เขาเอง
อืม
ต้องหยุด
อืมอืมครับ
เรา เองก็ ควรที่จะให้ความร่วมมือกับ ตรงนี้มาก
ครับผมพี่วังขอบคุณมากครับ
ครับโยครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ก็
ก็เป็นการพูดคุยกับบุคคลในสโมสรสองสโมสรความเห็นจะ
ครับ
คิดว่า ต้นพฤษภาคมเนี่ย
ไม่น่าไหว
โอกาส การเตะฟุตบอลเนี่ย
ครับ
คิดว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น นะครับ
ก็ถ้าใครได้ติดตามดูสถานการณ์รายวันแบบนี้แล้วก็ได้พูดคุยกับทีมหรือสโมสรซึ่งวันนี้เนี่ยแต่ละสโมสรเนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับ
ฝึกซ้อมไม่ได้เลย
มันซ้อมไม่ได้ผมจำได้ตั้งแต่กำหนดเตะวัน18 เมษา
ใช่ใช่
ผมก็บอกว่ายังไงก็ไม่ได้เกิดขึ้นหรอก
แล้วพอมีพรกมาตอนแรกเนี่ย
อ่า
ก็ พอมาตอนนี้ก็ยิ่งยาวกันไปใหญ่
ใช่พลากรคือ1 เดือนไง
ใช่ครับ
นะครับตั้งแต่1 เดือนแล้วตัวเลขยอดมันยังไม่ดีขึ้นน่ะ ฟุตบอลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
เหนื่อยเหนื่อยผมบอกเลย
ใช่
นะครับก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยจะ
ครับ
ไปลงตัวตรงไหนจะหลีกทางแบบไหนแล้วก็
คือแนวทางผมชอบความคิดเห็นของบิ๊กฮันที่พูดถึงสิ่งที่ควรจะคุยกันมากที่สุดก็คือสโมสร สมาคมเนี่ยจะมีวิธีการไปพูดกับสโมสรยังไงเรื่องของ การ เศรษฐกิจอะพี่
ผมว่าวันนี้เนี่ยสมาคมเองเนี่ย
มันต้องมีทิศทาง
ต้องพูดคุยกับเรียก
ต้องเรียกตัวแทนมาแล้ว
หรือว่าวิดีโออะไรเนี้ยต้องพูดคุยกันไม่ต้องรวมกันแต่ว่าต้องพูดคุยกัน
อ่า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  ครับ
หาทางออก
ครับ
ในเรื่องของการจัดการแข่งขันหาทางออกในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ ใช่ครับ
คุณก็รู้อยู่ว่าวันนี้ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจใหญ่แล้วแต่ละทีมเนี่ยมันลงทุนค่อนข้างเยอะนะ
ครับผม
ในแต่ละปีทุกทีมเสียหายกันหมด
ก็หลัก ร้อยล้านอ่ะ
ใช่ทุกทีมเสียหายกันหมดนะ
ครับ
ซึ่งจะแก้ปัญหาแบบไหนจะไปในทิศทางไหน
ใช่
วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะซ้อมได้วันไหน
ครับผมว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฟุตบอลไทยนะ
ถูก
ตอนนี้เนี่ยมี 16 ทีม
ครับ
ถ้าเกิดสถานการณ์ย่ำแย่ลงเนี่ย หมายความว่าถ้าเกิดลีก มันส่งผลกระทบแบบหนักมากๆเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่อยากเห็นลีกสูงสุดของบ้านเราเนี่ยไปมีแค่ 12 หรือ 14 ทีม
ถูก
นะครับผม